สวัสดีครับSunitJo Travel Channel นะครับ ผมอยู่ที่แถว หาด ชะอำทางไปหาด ปึกเตียนนะฮะแล้วก็มาทางหาดเจ้าสำราญนี่ครับผมเจอปลานะครับที่เขาวางเรียงรายตากแห้งกันนะเป็นแถวเลยครับดูครับ โอ้น่าสนใจมากครับรู้สึกว่าจะเป็นปลาออกแลนะฮะ แต่เขาวางเป็นไม้นะครับเป็นตับๆแบบนี้เลยครับ อยู่ข้างทางนะฮะนี่ครับโอ้โหสวยมากครับ ดูครับไม่ทราบว่าไม้ละเท่าไหร่นะฮะยังไม่เจอเจ้าของเลยครับมองเห็นเพียบเลยครับ นี่ครับ เป็นปลาเสียบไม้นะฮะไม่แน่ใจว่าเอาไปทำอะไรกินนะฮะอาจจะเอาไป ตำน้ำพริก ปลาป่นหรือเปล่าครับหรือว่าเอาไปทำอะไรเอ่ยนะครับ นี่ครับ ก็ไม้หนึ่งก็มีประมาณ5ตัวนะฮะไม้หนึ่งประมาณ5ตัวนี่ครับ ดูครับเยอะแยะหมดเลยครับ ดูด้านล่างมั่งครับ นี่ครับโอ้โหเป็นข้างล่างนะครับเป็นแถวนี้ครับ เพื่อนๆที่มาเที่ยวแถว ชายทะเลนะครับหาดเจ้าไหมหาดเจ้าได้สำราญอะไรทางนี้นะฮะ หาดชะอำนะฮะก็แวะมาดูได้นะครับสำหรับ ปลานะฮะนี่ครับผมเห็นมันแปลกๆดีฮะก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นได้ชมกันนะครับนี่ครับ เยอะมากครับ ข้างล่างก็จะเป็นปลา ตากแห้งนะฮะตัดหัวออกไปนะครับ โอ้โห เพียบเลยครับ นี่ครับเพียบเลยครับ เป็นแถวเลยฮะ ผมว่าน่าจะได้ยกฝูงแล้วครับ เรียงไว้สวยมากครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ปลา ออกกระแลนะครับเสียบไม้นะครับ ไม้ละ5ตัวครับสวัสดีครับ